ครับ สวัสดีครับพี่น้อง YouTube นะ ผมวสันต์ปืนยิงปลานะครับ Facebook วสันต์กลิ่นเกษร ก็จะนานๆลง YouTube ทีนะครับ งานมันจะเดิมๆ แต่จะไม่ลงเลย เดี๋ยวก็จะหาว่าขาดการติดต่อ งานก็ยังทำอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็คืออยากจะลุงานเก่าๆอ่ะ ออกให้มันเหลือบางๆ แล้วตอนนี้ถึงมาโพสต์รับงานอีกทีนึง คราวนี้ถ้าลงไปบ่อยๆอย่างเงี้ยพอพี่เห็นแล้วอะไรแล้วมันก็จะเฉยตาไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมัน พอลงไปแล้ว พอเขาถามซื้อแบบพี่มีปืนขายไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย บางทีเราทำขายให้บางทีเรา คิวเก่ามันยังไม่หมดเราเราเลย ไม่รู้จะตอบคำถามยังไงครับ เพราะว่า ผมอยากจะทำคิวให้มันเบาๆก่อนนะครับ ก็งานปืนตอนนี้คิวก็นานนะครับ น่าจะมีสี่เดือน นับแต่มกรานี้ไปน่าจะมีสี่เดือนห้าเดือนนะครับ ก็งานอะไรพวกปีกดอกอย่างนี้ไก่อย่างนี้มีนะครับ ไก่มีปีกมีส่ง แล้วก็ พวกปีกอย่างนี้ก็มีทั้งราคาปีกราคาส่งนะครับ แต่ไม่ค่อยจะโพสต์ครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะมีเวลาอะไรมากนักนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นไม้ประดู่ธรรมดานะครับ ก็ ไม้ประดู่เก่ามันจะมีหลุมเสี้ยนนะครับ อันนี้ต้องทำใจให้ได้นะครับ นอกจาก เคลือบให้หนาไปเลย หลุมเสี้ยนจะเบาลงมองหายไปครับ แต่ก็ ถ้าเคลือบหนาซะเลยอ่ะ บางทีไปใช้แล้วมันมันเก่าผมมันเก่าไว้แล้วทำสีใหม่ยากครับ ผมเลยเคลือบแบบกึ่งเงาไป ถ้าเคลือบแบบกึ่งเงา มันก็จะดูเหมือนจะไม่ใหม่อะครับ แต่มันก็จะคงตัวสภาพอย่างเงี้ยดีเลยสีพวกนี้ ครับปิดท้ายไม้มะลิดนะ อันนี้เป็นปืน ปืน เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นปืนยิงปลานิลนะครับ ก็อันนี้เป็นยางเทสนะครับ ยางเทสก็จะเก่าหน่อยนะ สภาพนี้ก็จะประมาณ ห้าพัน บาทครับ รวมส่งรวมดอกหกดอกนะ ก็